พี่เอกเมื่อคืนเราดูถึง70หลังจากนั้นมันแม่งไม่ยิงอีกเลย
เออ ร้านกิจกูยิงไป70เมื่อวาน
ตัด
ไม่มีใครเขาอยากถอยกันหรอกเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแถบวิ่งเข้าหาหน่อยบ้านฟ้าเบสเมนต์ ล็อกเครื่อง
เกิดซ้ายบน
กูบอกอยู่ไม่มีใครเขาอยากถอย
ไม่เห็นซ้ายอ่ะมันน่าจะอยู่ขวา
ใช่เหรอ
ใช่ใช่อะไรวะ อยู่มันอยู่บนอ่ะ
น่าจะเกิดบันใหญ่อะทรงนี้
ปล่อยมันตัวล่างเล่นได้แค่นั้นแหละแล้วโซนบนเดี๋ยวค่อยวิ่งด้วยกัน
โอ้ไอ้เหี้ยข้างหลัง
อยู่ไหนวะ
ข้างบนปะมาแล้ว
มาแล้ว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 
มันใหญ่มันใหญ่
เอาอะไรอ่ะกูก็โดนไปด้วยดิกูจะไปทำไมอ่ะ
เก็บแท็บ
ฟังเครื่อง
เครื่อง
โซนบนล็อก
กูยิงอยู่ไอ้โง่ กูยิงอยู่กูยิงอยู่อย่าเถียงกูเป็นคนยิงจำไว้
เพชรต่างๆเดี๋ยวดีให้เดี๋ยวดีให้
ไม่
เดี๋ยวดีให้
คนยิง
เทสตรงนั้นด้วย
ยิงมันลงหมดเลยเนาะไม่ต้องพูดไอ้เหี้ยไม่ทำเหี้ยอะไรนะมึงอ่ะ
อุ้ยเฮียดิเจ็บ โอ้โห
คุ้มแล้วไอ้เหี้ยคุ้มได้แค่นั้นแหละ
หาที่เบสเมน เก็บมานาน
หน้าต่าง
ไม่กูอยู่นี่
มาก็ต่างล็อกเครื่อง
การต่างติดเจ็บ
ไอ้โทมัสมึงต้องมาลงกับกูโทมัสมึงต้องมาลงกับกูโทมัส
กูนอนอยู่ไหม เบดเมนอีก
เดี๋ยว มันเวทเมนไงมึงต้องลงกับกู ลงเลยต้อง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 เอาเลยต้องเอาเลย
ไอ้เหี้ยกูยังควยเลย เอ้ยมันตีเลย
รออย่าเจ็บนะ สองได้สองนะ สองอะไรเป็น ขึ้นเลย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 
สวย ออกทางไม้
แต่มันมีอยู่อันนึงอ่ะออกไม้ออกหน้าต่างออกได้หมดออก
ออกทางไม้นะอย่าโดดนะ
ทางไม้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 
ไม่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 อย่าโดดนะต่างอย่าโดด
หน้าต่างมันเอาออกไปแล้ว
มันเพิ่งวางใหม่ไม่ใช่เหรอ
เก็บไปแล้ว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 
ไม่วาง
ไอ้สัตว์กูยังซวยเลย
อ้าวแวะคือพอเป็นพิธี
โทมัสมากูโทมัสบ้านเล็ก
มันวางไว้ตรงนั้น เอ้ยมันเลี้ยวเลยมันเลี้ยวเลยไอ้สัตว์
ให้มันเลี้ยวมาให้มันเลี้ยวมาให้มันเลี้ยวมา
เออ
แต้มโคตรเยอะ
โอ้ อันเดย์อันเดย์
ในมือมันไม่มีแถบนะแล้วมันไปวางที่มันถือเมื่อกี้มันไปวางไหนวะ
ตรงเครื่องตรงเครื่อง safe zone ตรงเครื่อง เนี่ย safe zone หลังแบงค์อะ
เป็นไงบ้างที่
วางไว้
อ้าว อ้าว
หายไปโซน
เอาไหม
อ้าวอ้าว
เอาดิไอ้โทมัสเจ็บดิ
มัด เหยียบเลยเหยียบเลยโทมัสเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
เจ็บดิเอาไม้ เดี๋ยวลุมฮิว
ไอเกือบเป็นไงบ้างเกือบโดนจับกูแล้ว
เฮ้ยมันเลี้ยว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 เร็วเร็วเร็วมันเลี้ยวมันเลี้ยว
เออไป
กูหลบ
มันเลี้ยวไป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 ก่อนไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไปไป
อย่าโซนบนระวังนะกูว่าโซนบนวางเยอะ หลายอันอยู่ไม่เยอะหรอก
ปั่นเลย
ปั๊บไปด่า
จะเยอะกับเกมนี้เขาไม่ได้วนไม้เหรอโอ้โห
เอ้เนี่ยในกล้องเราเจอตี้ไทย
ซึ้งเลย ซึ้งเลยคินนี้
ฝั่งซ้ายบน
กำลังไป
กดเลยกดเลย
ซ้ายบน มันน่าจะเกิดทางขวากับบนกลางผมว่า
กดเลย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 
แม่งเกิดบนบ้านแน่เลยสัตว์ killer ไม่ชอบเกิดบนบ้านด้วยนะด่านเฮียเนี้ย
ช่างหัวมันนะ
แต่แบงค์เดินขึ้นไปดูแล้วเมื่อกี้
ลงกี่โมงกันน่าจะยาวเลยครับ
ไม่มีมันเล่นเนี่ย
น่าจะยาวเลยน้องชายมีส่งอะไรไว้
เล่นอยู่
ในดิสให้พี่ได้นะไอ้ในกลางเองดิสเจ็บ
กลางเองเหรอ
ในไลน์พี่ได้เลย
เบ็ดเมนว่ะ
เบนเมนต์เหรอ
เบสดิรออะไรอ่ะ
โอ้โหเฮีย ยากมากเลยนะกูบอกให้ถ้ามันได้เซ็ตหมดอะ ถ้ามันเดินไป
ไม่แถบในมือแถบในมือมันไม่มีมันมีอันเดียวที่พี่เอกเหยียบอ่ะมันกลางเองอันนั้นอ่ะ
แบงค์วิ่งมา
ต้องลงก่อนที่มันจะเอาไปเอามาเซ็ตอะ
กำลังไปเอากำลังไปเอา
ไปลงเลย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  เดี๋ยวพี่ดูให้
save ฝั่งเอ้ยมัน save ฝั่งประตูไว้อันหนึ่งนะฝั่งประตูตรงนู้นอะ
ฝั่งประตูมันกลางอยู่แล้วไงก็ตรงที่
เอาไงธรรมนุช
ไปหมดเลย
โดดหน้าต่างโดดหน้าต่างโดดหน้าต่างเอาโดดหน้าต่างเอาโดดหน้าต่างเอา โดดสวย มันล็อกไว้สองฝั่งแล้ว
บอด
เหมือน save base เลยว่ะ
จากนี้เรียกน้องโรสแมรี่ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องโรสแมรี่ขอบคุณสำหรับ donate 69 บาทครับขอบคุณครับตั้งโฟร์เมชั่นครับ น้องโรสแมรี่
นี่มัน Resident Evil Village นี่ว่ะ Rosemary
อะไรวะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้ยเฮียไม่อุ้มไอ้สัตว์
แม่งก็ยังจะไปเล่นอยู่ตรง basement ละกูงงอะแม่งเหมือนกันไอสัตว์
หมดพอดีเลยพี่สัตว์อย่างซวยเลย
ลงไม่ได้มั้งมันกลางไว้เองนี่สองฝั่งเลย
มันไปเก็บแล้วอะเด็ก
วาย
สวยแล้ว
ปั่นก่อนไอ้เหี้ย
เออปั่นเนี่ย
ว่าต้อง ยากว่ะ
ยาก
ได้มันเสร็จแล้วอะป่วยเอ้ย
ของแท้ มีอย่างเดียวย้ายบูนไปแถวนั้นอะ
ไม่ได้ต้องปั่น
เฮ้ยเฮียพี่เอกอะไรวะ
เอาแล้วกูนั่งปั่นทำไมกูไม่โดนอ่ะ สายกลางอะเทย่า
ใช้กล้ามเหนือ
เข้ามาไกลเลยเนี่ยเข้ามาไกลมาก
เอ้ยเดี๋ยว
เจ็บ
ยังไงดีวะ เอา perk heal แล้วติดบอลโล่รอดได้ป่ะ
แป้งมีขวดอยู่เอาจังหวะขวดรอดได้ป่าวะ
กล้องอย่าพับจอพับจอทำไม
เฮ้ยมานะมาอยู่สายกลางอยู่สายกลาง
พี่เอกลงได้แล้ว
ไอ้ฟิวกดดิฟิวเนี่ย
เฮ้ยมาดิตรงนั้นต่างให้คนดิ
12 วิแล้วฟิว
กำลังวิ่งมา
เดี๋ยวผมเหยียบให้พี่ออก
ดิตรงไหนก็ได้สักอันหนึ่ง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 
กลับแล้ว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 
ตาเหลี่ยม
มึงโดดหน้าต่างเลยมึงโดดหน้าต่างไปเลยโดดหน้าต่างไปเลย
แบงค์
เออ เดี๋ยวเหยียบให้
เอา
กูว่าซ้อมไงกูเป็น
ไป
เบสเซตเบสเซตเบส
มันยังลงไม่ได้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 
เซตเบสเซตเบส
กูซวย แล้วเป็นควยอะไร
เก็บแล้ววะ คันนะจ๊ะ
ลุมอยู่กลางแมป
อ้าวเสิร์ฟปะเนี่ยหันหน้าแบบนี้เอ้ย
เฮ้ย
ฮิวได้ฮิวได้แล้วเดี๋ยวต้องไปปั่นสายกลางแล้วเดี๋ยวเอาดีช่วย
ต้อง
เซฟเบสป่ะพี่เอกเยอะจัดเลย
ยิงกูเป้ากล้องสกินกูเป้าสกินกูเป้ายิงกูเป้า
กูตีกูไปแล้วทีนึงฮิวกู
เฮ้ยมึงก็ขายปืนมาดิ
พี่เอกมีพยาบาลเหลือป่ะฮิว 99 แล้วป่ะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วฮิวเลยฮิวเลยแล้วเดี๋ยวมึงไปปั่นอะไปปั่นกับเซย่าตรงสายกลางเลย ไปเลยไปเลยไปเลยอย่าไม่ต้องฮิวเซย่าเซย่าไม่ต้องฮิวนะมึงต้องไปปั่นเลย
สายกลาง
วางไหนบางกระบอกหูนี่
วางเหมือนเดิม
เอซันเดย์
สามมุม
เอซันเดย์ เนี่ยกล้องเตรียมโดนแฟดได้เลยเว้ย หลบเลย
ปั่นก่อนปั่นก่อนปั่นก่อน
น่ากูว่าแล้ว
ไอ้แบงค์มีขวดเหรอ
มีขวดมีขวด
ขออนุญาตหลบ
ดึงขึ้นไปก็มีบอลโล่อยู่แล้วนี่
แบงค์มีขวดใช่ป่ะ
ใช่เอาให้พี่เอกใช่ไหม
แบงค์ต้องวาง แล้ววิ่งขึ้นไป
กูเก็บได้ตัวหนึ่งเหรอวะ
วางแล้ววิ่งขึ้นไป
อาดีปะ
กลัวเมียดี
อาดีปะโอเคโอเค
ฮะกูยิงโดน
กลัวมี
ติดเลย
เล็บไป62
ติดเลยอะ
วิ่งขึ้นไปแบงค์มันวางกั้น
ฮะโดนได้ไงวะ
ติดเลย
ประตู เดี๋ยวก่อน
ติดเลยปะ
เออโคตรไอ้อ่ะ
แบงค์วิ่งติดไปเลย
ยิงหัวโอ้โหเหี้ย
วิ่งเหยียบไปเลย ต้องวิ่งเหยียบไปเลยเว้ย
อ่าโอเค
สวย แล้วโดดออกมานะทางหลังแล้วโดดออกมา สวย
แล้วกูไป
กูบอกแล้ว
เอา
ติดเลยอะ
ระวังโดนแฟดแม่งไม่เชื่อ
ให้เดี๋ยวเอาให้
ติดเลยอะ
กู
ติดเลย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 
เออ
ไม่มีแล้วโนวันเปิดครบแล้วเปิด
ไปบนเลย
กล้องไม่ค่อยเชื่อใจ
ครบแล้วเปิดครบแล้ว
บอ เฮ้ยหมดนี่มันจริงจังและจริงใจ
ผมไปเล่นรอบบ้านใหญ่ได้
เอ้า
บ้านใหญ่มี
เหี้ยบล็อกรอบล็อกดิเห็นไหมน่ะ
ประตูก่อนประตูก่อนประตูก่อนไม่เบรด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 
เปิดอยู่
กูดิ
ไม่ มันเหยื่ออยู่กับพี่แบงค์แล้ว
ตกแฟดเพิ่มมันยากขนาดนั้น
เอาไอ้เหี้ยแบงค์แล้วนี่หว่าไอสัตว์เอ้ย ดูดิอยู่ในแบงค์ให้กู
เปิดอยู่วะ
เดินไปเก็บในบ้านใหญ่ เดินไปเก็บอันในบ้านใหญ่
ไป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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย ประตูอยู่ไหนเตยะ
ซ้ายล่าง
วิ่งยาวเลยซ้ายล่าง
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
ระวังแถบแถวนี้นะมันกลางเองนะ
ซ้ายล่างซ้ายกลาง
มาแล้วข่อยมาแล้วข่อยมาแล้ว เปิดโหลดเปิดโหลด
เอ๊ะ อย่าท้อดิว่ามึงเคยได้ยินเรื่องชาวบ้านวันจันทร์
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูนั่งขำพี่เอก
ไอ้กล้องกูรอเก็บปืน <laughs> กูรอเก็บปืน
นั่งปั่นอยู่หลังแทบ แล้วกูไปวิ่งไงสัตว์
กูรอเก็บปืน
โดนเลย
เหี้ย
เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเราเก็บปืนด้วย เราเก็บปืนสกายเลยสัตว์
เดี๋ยวมาแป๊บ ไอ้แบงค์เดี๋ยวให้กดนะอีกแบบ